สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JokerHIPGamer นะฮะ วันนี้เราอยู่ในเกม Amnesia นะฮะ The Dark Descent นะครับ ใน Custom Story นะครับ ในเนื้อเรื่อง Death Can Await นะฮะ ความตายสามารถรอได้ โอเค นี่ก็เป็นเนื้อเรื่องของเขานะ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ แล้วจอห์นมาตินนะฮะ มันบ้าอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเค เราไม่ต้องอ่านในเรื่องฮะ เราฟันฝ่าอุปสรรคกันไปเลย มันจะมีอะไรที่น่ากลัวนะฮะ ก็ต้องไปชมกันนะ เออ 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 Amnesia Death Can Wait โอ้ เออ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะโอเค เก็บ Tinder Box เรามาสำรวจ สำรวจกันก่อน มันมีอะไร มันมีอะไร มีอะไร Tinder Box Tinder Box Tinder Box อีกแล้ว Tinder Box อีกแล้ว เปิดประตูมามีอะไร โอ้ มีแต่เสื้อขาว เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ขอปรับเมาส์ เมาส์มันเร็วไปอะ เมาส์เร็วไปหน่อยนะ โอเค โอเค ประมาณนี้กำลัง กำลังพอดี โอ้ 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 เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันมาแล้ว มาโอ้ โอ้ โอ้ มาโอ้ อ้า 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 อย่าวิ่ง วิ่ง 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 ประตู ประตู ประตูล็อก ประตูล็อก ประตู ประตูล็อก ประตูล็อก โอ้ อ่า ไม่ ไม่ เปิดมาเจอเลย โอ้ ตะเกียง เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอเค โอเค เรา เราจะวิ่งไปเอาตะเกียงกันนะครับ แล้วก็เจอน้ำมันตะเกียงสองอันนะฮะ นี่ก็คือ โอ้ย รูปหลอน โอ้ เออ ปิดประตู ปิดประตู มันหลอน มันหลอน มันหลอนเกิน มันหลอน โอเค ไม่มีอะไร มันแกเกี่ยวไอ้แม่ ตะกี้อะ เจอสมุดนายทหาร ฉัน เออ โอ้ อืม ทีนี้เราก็ได้ตะเกียงแล้วก็น้ำมันตะเกียงมา สองอันนะ ประตูล็อกครับ นี่ก็คือ ไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีเพื่อน อยากได้เพื่อน อยากได้เพื่อนที่ไม่ใช่มึง ประตูล็อกใช้กุญแจ กุญแจ storage key ไม่ใช่ ไม่ใช่ห้องนี้นะฮะ โอเค เราเราจะไปห้องอื่น กริ๊ง เฮ้ย หยิบน้ำมันตะเกียงโอเคครับ แล้วก็อุปกรณ์ โอ้ อะไรบางอย่างเฮ้ย tinder box นะฮะ bucket ไอตัวซวย ปิดประตู โอเค โอ้ทางยาว โอ้วิ่งวิ่ง นั่นอ้าว เอ้ยจอน ฮ่านายอะโดนแกล้งกระโดดเลย ไอเวน เปิดกล่องมันมีอะไร โอเคครับเมื่อเราเก็บกุญแจแล้วมันก็ปึ๊บโอ้ อืมอีกแล้วเหรอ นี่เนี่ย ไปวิ่งกลับ เราจะไปเปิดประตูหลังกัน วิ่งไปประตูหลังฮะ ปึ๊บ พิกกี้ เฮ้ยฮัลโหล มีใครอยู่ไหม นี่ก็คือตะเกียงวิเศษนะ เก้าอี้อืม เอ่อ หาอุปกรณ์ โลเดนุ่มโอ้เสียงน่ากลัว เสียงน่าที่น่ากลัวเก็บให้หมดนะเก็บให้หมดอย่าให้เหลือครับ เออนี่ไม่เอา เออเออเปิด เออเปิดวิ่ง วิ่งต่อไป ไม่เออ ไม่ มาตลอด เออ เออ โอ้ย อืม อืมเอ้ย เดินมาข้างหลังอ่ะ เออไม่เอาแล้ว ไม่ อืม Death can await เปิดประตูออกไม่เจอ ไม่อยากเจอ โอ้ย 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 สองสามรอบ ตะกี้ เอ้ยเอ้ย เอ้ย เออโอเค อืม หมู โอเค เอ้ยเอ้ย กระดาษ กระดาษตก กระดาษ หยิบกระดาษก่อน โอเค successfully hide โอเค เราต้อง เราหลบอยู่ในหลุมนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ เอ่อ leading the collapse tunnel will heavy to be moved โอเค จังสั้นดอก แปลว่าอะไรบ่ฮู้ดอก บางคำก็แปลบ่ฮู้ดอก คือเอ้ยกระต่าย เจอเพื่อนแล้ว กระต่าย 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 เอ้ยพิกกี้ พิกกี้ เอ้ย ฮัลโหลว่าไง สบายดีไหม สบายดี สบายดี นายต้องนำทางเราไปนะ โอเค เราจะนำทางไป โอเค เดี๋ยว รอรอรอแป๊บนึง เก็บ tinder box ก่อน โอเค เอ่อ โอเค กระต่ายนำไป กระต่ายเราไม่ได้เจอกันนาน นายไปอยู่ไหนมา โอเค ฉันก็อยู่แถวๆนี้แหละ แต่นายไม่เห็นฉันเอง ฮ่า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 โอเค เดี๋ยววางนี่ก่อนนะ โอ้ย โอ้ย กดผิดกระต่าย ขอโทษ กระต่ายขอโทษ กระต่าย กระต่ายลุกขึ้นมา กระต่ายลุกขึ้นมาเร็วกระต่ายไปเป็นเพื่อนเรา กระต่ายไปเป็นเพื่อนเราใช่ไหม เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ เป็นเพื่อนกันตลอดไป โอเค เราเป็นเพื่อนกันตลอดไปเดี๋ยวเรานำทางให้นายเอง โอเค กระต่าย เก็บ tinder box แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเอาท่อนซุงออกก่อนแป๊บหนึ่งนะ ท่อนซุงออก ท่อนซุงออกไป ออกไป โอเค กระต่าย โอเค รอแป๊บหนึ่งกระต่าย กระต่ายรอ รอแป๊บหนึ่งนะ เปิดประตูก่อน โอ้ โอ้ กระต่าย โอเค เดี๋ยวนายจะต้องเดินออกไปอย่างเงี้ยนะ ระวังตัวด้วยนะ เอ่อ มันไม่มีอะไรหรอก โอเค เอ่อ เดี๋ยวเรา เราให้เราไปไหนเนี่ย โอ้โอ้กระต่าย กระต่ายทำอะไรอ่ะ นั่นไม่ใช่เพื่อนเรา อย่าไปยุ่งกับมัน โอเค แล้ว โอ้ย กระต่าย กระต่าย <laughs> กดผิด กดผิดแล้วกระต่าย ให้เราทำอะไรเนี่ย เออ ให้เราเก็บของหรือเก็บอะไรอ่ะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวกระต่ายลองงี้ก่อน รอ เอ่อ success hiding hole ในหลุมครับ puppet เอ่อ อืม collapse get big หลุม โอ้ หลุม หลุมไหนวะ หลุม นี่เหรอ เออ เย้ เจอหลุมแล้ว โอเค เอ่อไปเร็วกระต่าย กระต่ายไปเร็ว กระต่ายไปโอเคโอ้กระต่ายลมหมุนลงไป อยู่ในส่วนลึกของหัวใจ ซ้ายขวาดีซ้ายขวาขวาและซ้ายดีซ้ายดีกว่าฮ่าฮ่าฮ่ากระต่ายมันปลอดภัยปะเออมันปลอดภัยอ้าว มันตันอ่ะใช่ทางนี้มันทางตันอะไรนะกระต่ายเสือกมาทำไมโอเคเราจะไปทางขวากระต่ายปลอดภัยเปล่า ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะปลอดภัยเท่าไหร่ โอเค โอ๊ยกระต่ายทางตัน กระต่ายดันไปอึด yeah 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 hello โอ้ โอเคพอถึงตอนเนี้ย นายก็ต้องไปหาทางออกโอเค แต่นายจะต้องไปกับเรานะโอเคฉันจะไปกันนะโอเค อ้าว กระต่าย มันปลอดภัยไหน อืม ไปไหนอ่ะเปิดประตูได้ป่ะเปิดประตูได้ เปิด เปิดดิเปิด เปิดเปิดไม่ได้กระต่ายสงสัยแล้วต้องไปหาขวาขวาหรือซ้าย ซ้ายดีกว่าโอเค เอ่อนายลองไปทางไหนไปทางนั้นดูเออ เปิดประตูก่อนนะอืมโอ้โอ้เดี๋ยวเพื่อนนายหรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่เพื่อนฉัน โอเคแล้วมันมาไงวะเนี่ย เออ หมุนอะไร ให้ฉันหมุนอะไร หมุนหมุนหมุน ลองหมุนดูที่มันมีอะไร โอเคครับเราเราจะลองหมุนในตรงนี้ดูนะฮะหมุนไปก็ไม่ได้อะไรครับ เฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อไอ ที่คนโบราณ ชาวที่ไหนไม่รู้เขาชอบเอาเหมือนเหมือนในหนังเรื่อง เรื่องอะไรอ่ะ Immortal หรือเปล่าที่เอาผู้หญิงมาใส่ไว้เงี้ยแล้วจุดไฟเผาอ่ะ อ๋อประมาณนั้นมั้งฮะ เครื่องสังหารโหด เออ โอเคเราไปทางอื่นกันดีกว่า ใช่ ไปทางขวา เผื่อจะมีกุญแจมาปลดล็อกไอ้ตรงนี้ได้ โอเคนายเดินตามไปอืมไป เปิดประตูปลอดภัยไหม ฮัลโหล กระต่ายเช็คสิ โอเคมันปลอดภัยดีมันไม่มีอะไร จริงเปล่า พอมันเก็บกุญแจแล้วมันจะเป็นเรื่องนะกระต่าย งั้นเราจะไปเปิดเดี๋ยวปิดประตูนี้ก่อน อ่าเย่ เปิดประตูนี้มันไม่มีอะไร นี่แน่ มีอะไรเปล่า เนี่ย มันมีอะไรไหม กระต่าย กระต่ายมานี่ก่อน เดี๋ยวเราตั้งตัว โอเค นายเก็บแล้วพาฉันออกไปจากที่นี่โอเค เปิดประตูดีๆเอางาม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 เน้มเน้มเน้ม โอ้มันมาแล้วกระต่ายมันมาแล้วโอ้โอ้กระต่าย
ทำไมทำไมมันจะอย่าไปจะ
แอบแอบแอบไม่ทันแล้วกระต่ายโอ้โอ้โอ้วิ่งวิ่งวิ่งกระต่ายกระต่ายเออมันวิ่งตามมาเออ กระต่าย ไม่ ไม่ไม่ กล้า เออ เออ โอ้ วิ่งไปใหม่เลยอ่ะ ไม่กระต่ายกระต่าย นายต้องไม่เป็นอะไร นายต้องไม่เป็นอะไรมุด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 ไปหากระต่ายแล้ว ทางไหนวะ ขวา เออไปทางขวา ตะกี้เราไปทางขวาเฮ้ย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  อะไรวะ โอ้ เป็นทางขวากระต่ายยังอยู่ไหมอ่ะ ออกไป ออกไป เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร ไม่มีอะไรไม่หากระต่ายไม่เอา หากระต่ายก่อน กระต่าย
ไอ้ในที่สุดนายก็กลับมาหาฉัน
ตะกี้ระทึกมากเลยอ่ะ
เออโอเค นายต้อง วิ่ง เปิดประตู
เปิดประตูไม่ได้อ่ะ แต่เราได้กุญแจแล้วขายขาย โอเค เปิดประตูก่อน กระต่ายอุ๊ย น้ำมันตะเกียงหมด เอากดผิดเติมน้ำมันตะเกียงไว้สองอันก่อน เปิดประตูแล้ว
โอเค นายต้องระวังข้างๆนี้ไว้ให้ดีมันอาจจะไม่ปลอดภัยอย่างที่เห็น
เออ เราจะต้องสำรวจก่อนไหมเนี่ย
ลองสำรวจดูแถวๆนี้มันมีอะไร
โอเค อืมปิดไฟก่อน ไล่เลยนะดึมมาอันหนึ่งนะ เราจะไปข้างล่างไหมกระต่าย
เดี๋ยวเราลองไปข้างหน้านั้นดูก่อน
โอเค อ่ายิปปี้ มีใครอยู่ไหมครับ ฮัลโหล อ้าโอ้โอ้โอ้ยตายอ้า โอ้ กระต่าย นายไม่ตกใจเลย
ไม่มันไม่ทำอะไรฉันเลย มันทำแต่นายคนเดียว
อืมเอ้ยเอ้ย อืม
พวกนายคอยแกล้งฉัน
กระต่ายไม่เป็นไรนะเราขอโทษ เราขอโทษเราจะไปด้วยกันต่อโอเค ตรงนั้นมันปลอดภัยไหมกระต่าย
เดี๋ยวฉันลองไปเช็คดู โอเคนายต้องทำใจไว้ให้ดีๆนะว่าข้างหน้ามัน
ไม่มีอะไร โอเคฉันสัญญาว่ามันไม่มีอะไรนะ
เออ
หยิบลูนาดุม อันใหญ่เลยนะ แล้วเราก็ <laughs> ลูนาดุมยักษ์เลย เปิดประตู กระต่ายเอามาก่อนเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึง เปิด ยิปปี้ กระต่ายมาเร็วกระต่าย
โอเคไหนเลิกทำตัวเป็นผู้ขี้กังวลสักทีได้ไหมเนี่ย
แล้วเราจะให้ทำไงมันน่ากลัวจริงๆอะเนี่ย
มันไม่น่ากลัวเลยหรอก
ฉันยังไม่กลัวเลยนายไปกลัวได้ไงวะนายไม่ได้โดนด้วยนี่หว่า
อืม แถวนี้ไม่น่ากลัวเลยหรอกนายคิดว่ามันน่ากลัวมันก็น่ากลัว
นายคิดว่ามันกลัว เอ้ามันก็กลัวเออ ยังไงของกระต่าย
ช่างมันเถอะ นายสำรวจรอบๆนี้ไปก่อน
อืมได้ แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย
ขึ้นไปถ้าสำรวจข้างๆนี้รอบๆมันไม่มีอะไรนายก็ต้องขึ้นไปอยู่ดีแหละนายต้องไปหาของ
โอเค แล้วมันจะปลอดภัยไหมกระต่าย
ฉันไม่รู้
เอออ้าว โยนกระต่ายทิ้ง เกิด ทอทหารอดทนแกล้งฉันอีกแล้ว
นายชอบไปทำตัวเป็นผู้กังวลเว้ย
และนายไม่กลัว
ไม่กลัวนายเดิน
เดินเดี๋ยวค่อยไปประตูนี้เปิดลองเปิดประตูนี้ดูก่อนนะ มันล็อกเฮ้ยเปิดได้ กระต่ายมันเปิดได้
โอเคนายก็ลองเข้าไปสำรวจข้างในดู
เออมันไม่มีอะไรอ่ะ
งั้นนายก็ไปห้องอื่นดูสิ
โอ้ โอเคโอเค เราจะไปห้องอื่น <laughs> กระต่าย กระต่ายหัวทิ่มอ่า เออเย่
นายขี้บ่นจริง
อ๋อ โอเคเราจะไปห้องต่อไปก็ได้เราไม่บ่นนายก็ได้ วางก่อนเราเปิดห้องนี้ดูก่อนนะ
เออ
มันล็อกอ่ะ
ก็ไปห้องอื่น
โอเค ไปห้องอื่นดูห้องนี้อ่ะ เฮ้ยกระต่ายไม่ได้เจอกันแล้ว โอ้ไม่ได้เจอกระต่ายแล้ว กระต่าย โอ้กระต่ายมันอยู่ข้างนอก เออ เออ เออประตูนี้ ไป ไม่เจออะไรเลยเฮ้ยทหารอดทนนายจะมาแกล้งฉันใช่ไหม ฉันรู้แล้วว่านายแกล้งฉันได้อย่างไร พวกนายทำงานกันเป็นทีมใช่ไหมล่ะ คอยแกล้งฉันตลอด นายมีตาอยู่ข้างในใช่ไหมล่ะฉันรู้นะโอ้ยน้ำมันตะเกียงหมดเติมมันหนึ่ง เติมมันหนึ่ง โอเค เอ่อ เราจะไปหาอีกประตูหนึ่งนะฮะ เผื่อมันมีของอะไรบางอย่าง เออมันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีอะไรเลย เออเออเออ <coughs> น่ากลัวโอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันใน Amnesia Death Can await ใน part สองนะครับ part นี้ขอลาไปก่อนครับ JokerHIPGamer ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ